คือพูดแบบนี้หลายคนอาจจะรู้สึกเวอร์ไปแต่ผมทายว่าห้าปี ห้าปีหลังจากนี้ระบบสาธารณสุขระบบสุขภาพของคนไทยจะเปลี่ยนทั้งประเทศเปลี่ยนตรงรากฐานด้วย และเราทุกคนที่ร่วมกันทำเรื่องนี้เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับไม่ใช่พูดเอามัน แต่นี่คือการเปลี่ยนวิกฤตที่สำคัญที่สุดที่เกิดในระดับครัวเรือนคือการเปลี่ยนวิกฤตด้านสุขภาพเพราะคนจะเข้าถึงได้ ประเด็นสุดท้าย ถ้าเราต้องการภาพอนาคตแบบนี้เนี่ยนะครับที่สังคมสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจมันจะวิกฤตขึ้น ถ้าเราได้มีพืชตัวหนึ่งที่ตอบทั้งสุขภาพและตอบทั้งเศรษฐกิจ มันจะตอบสังคมได้ ภาพอนาคตเราต้องช่วยกันไปให้ถึงเพราะในขณะนี้ถ้าเราไม่ช่วยกันทำภาพอนาคตนี้ให้ไปถึง ภาพอนาคตนี้จะถูกเปลี่ยน มันจึงเป็นจุดสำคัญว่าเราจะเลือกแบบไหน มันมีปัจจัยหลายตัวครับหนึ่งความรู้ที่เราต้องทำกันอันที่สององคาพยพที่เราต้องช่วยกันเคลื่อนแต่อันที่สามจำเป็นคือฝ่ายการเมือง เพราะถ้าเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติไม่มีฝ่ายการเมืองจะลำบากและผมยืนยันว่าต้องเป็นพระราชบัญญัติแล้วก็ต้องขอบคุณพรรคที่เสนอเรื่องนี้ขึ้นมาเนื่องจากว่า ต้องเป็นพระราชบัญญัติจึงจะประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนครับ ถ้าไม่มีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติจะไม่สามารถเป็นหลักประกันแก่ประชาชนในประเทศนี้ได้เลย มันถึงจุดที่เลือกเพราะว่าทุกพรรคการเมือง ประกาศเจตนารมณ์เรื่องกัญชาหมดแล้วครับ ประชาชนจะไม่เลือกก็ไม่ได้เพราะทุกพรรคประกาศหมดแล้ว ว่าจะเอายังไง พรรคชัดเจนมากว่าเพื่อไทยเป็นยาเสพติดก้าวไกลเป็นยาเสพติดประชาชาติประชาธิปัตย์เป็นยาเสพติด พรรคอื่นพูดไม่ชัดก็แน่นอนว่าเอียงข้างไปทางนั้น การทำให้เป็นยาเสพติดหมายถึงการกำลังปิดประตูประชาชนทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ มันจึงไม่มีมันจึงเป็นประเด็นซึ่งสังคมต้องเลือกว่ามันมีพรรคการเมืองที่แสดงชัดเจนว่าจะทำให้กัญชาให้ไปเข้าถึงได้กับปิดประตูกัญชาของประชาชนมันชัดแล้วว่าทุกพรรคประกาศเจตนารมณ์หมดแล้ว เนื่องจากว่ากลไกของประชาชนกลไกความรู้และกลไกการเมืองเป็นสามองค์ประกอบหลักที่จะทำให้เกิดกฎหมายขึ้น องค์ประกอบที่หนึ่ง ผมเชื่อว่าเราทั้งหมดช่วยกันทำคือความรู้อาจารย์พิพัฒน์ช่วยทำทุกคนช่วยทำองค์คาพยพทั้งหมดเราช่วยกันขับเคลื่อน เครือข่ายเขียนอนาคตก็จะเดินทางทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ แต่ฝ่ายการเมืองประชาชนต้องเลือกครับแล้ววันนี้ทุกพรรคแสดงชัดเจนมาแล้วว่าจะเอากัญชาแบบไหนฉะนั้นผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่เราจะต้องเลือกอนาคตให้กับประเทศเรื่องสุขภาพและเศรษฐกิจและกัญชาเป็นจะเป็นตัวพลิกเปลี่ยน ฉะนั้นจังหวะนี้จึงเป็นจังหวะที่สำคัญที่เราต้องช่วยกันครับ อนาคตของกัญชาอยู่ที่ทุกคนจะเขียน และผมอยากให้ทุกคนช่วยกันเขียนเพื่อพลิกเปลี่ยนระบบสุขภาพของประเทศ ขอบคุณครับ
ชัดเจนนะครับ ขอเสียงท่านประสิทธิ์ชัยอีกรอบครับ ขอปรบมือครับผม ปรบมือให้กำลังใจนะครับ
ผมขอ
คนนี้นะครับมาถึงท่านสุภชัยใจสมุทรมาเพิ่มโอเค
ขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่มนิดเดียว
ครับผมครับ
ช่วงเดือนท้ายๆมาเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาส ไปเยี่ยมเขตสุขภาพทั้งสิบสองเขตของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือทั่วประเทศนั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะมีก่อนที่จะประชุมเขาก็จะมีการจัดนิทรรศการนะครับปรากฏว่า ทุกโรงพยาบาลเนี่ยที่มา นำเสนอ การดำเนินงานของเขาเนี่ย จะมาด้วยผลิตภัณฑ์ ยาที่มีส่วนผสมส่วนประกอบของพืชกัญชา ตลอดจนผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะครับเช่นพวกเครื่อง ประเทืองผิวนะครับครีมเครื่องเขาเรียก เครื่องสำอาง ต่างๆที่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลเหล่านั้นเนี่ยร่วมมือกันคิดขึ้นมาบางบางแห่งก็พัฒนาเองทำเองบางแห่งก็ไปร่วมกับวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ผม เรียนพี่น้องทั้งหลายในที่นี้นะครับ ผมถามตรงๆเลยครับ มาเอาใจผมหรือเปล่า เพราะผมก็เป็นคนปากอย่างนี้แหละครับ คิดยังไงก็พูด ผมถามเลยว่า มาทำเอาใจ รัฐมนตรีหรือเปล่า ทุกคนตอบว่า ทำเอาใจกระเป๋าของพวกเขาครับ ทำเอาใจรายได้ของพวกเขาทำเอาใจเงินบำรุงของพวกเขา ทำเอาใจให้ชาวบ้าน มีโอกาสในการที่จะ เสริมสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมี แพทย์ทั้งแผนไทย แผนสมัยใหม่ ก็จะมาสรุปให้ฟังว่าคลินิกกัญชาพันกว่าแห่งก็หมายความว่าทุกโรงพยาบาลหลักของประเทศไทยนะครับมีคลินิกกัญชา ผมก็ถามว่า ใช้แล้วได้ผลไหม ผมยังไม่เห็นคนไหนบอกไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ไม่ได้เรื่องแล้วใช้ไปก็ งั้นๆน่ะก็เปิดไปตามท่านสั่งมา ไม่มีคำนี้เลยครับทุกคนบอกว่าใช้ได้ผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเสริมให้เกิด ความอยากอาหาร การนอนหลับ การลดความ เอ่อ anxiety กระตือรือร้นการการลดความวิตกกังวล นะครับ ผมผมก็บอกเขาว่า แล้วทำไมไม่ทำเป็นการศึกษาล่ะวิจัยล่ะ เขาบอกเขาทำจนมือหงิกแล้วครับ แล้วเขาก็ยกมาให้ผมครับเล่มหนาบึกบึกเลยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูล ทางด้านวิชาการทางด้านการปฏิบัติทางด้านการใช้จากหน้างานจริงๆของเหล่านี้มันมีอยู่เขาบอกว่ามีอยู่ครับมีตลอดเลยแต่ว่า เราไม่นำไปใช้มากเท่าที่ควรผมก็คงจะต้อง เอ่อเรียนเสนอว่าพวกท่านที่อยู่ในธุรกิจนี้นะครับก็ในวงการนี้อาจจะต้องช่วยกันนำเสนอส่วนตัวพรรคภูมิใจไทยเองก็จะพยายาม กระจาย ข้อมูลด้านที่เป็นประโยชน์ของกัญชาไปให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบได้มากที่สุดและในขณะเดียวกันก็จะ กระจายข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วขอให้พี่น้องประชาชนได้หลีกเลี่ยง นะครับอย่างที่ผมเรียนครับเจตนารมณ์พรรคภูมิใจไทยไม่ต้องไปดูอื่นดูที่ร่าง กฎหมายร่างกฎหมายไม่มีคำว่าสันทนาการไม่เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพูดอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มีเด็กไปใช้กัญชาอยู่ข้างถนนนะครับ สุดท้ายก็ พิสูจน์อย่างชัดเจนว่ามีคนจัดให้อย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วไม่ใช่เพื่อเพราะเหตุผลว่ากัญชาไม่ดีเพราะเหตุผลทางการเมืองล้วนๆอย่างที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกนะครับไม่ว่าใครจะพูดอะไร เวลาผมพูดอะไรเขาก็บอกว่าไม่ต้องมาพูดหรอกนะครับมันเป็นอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นโทษผมก็จะขอพูดว่าไม่ว่าจะแก้ตัวอย่างไร นะครับพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ฟัง เพราะว่าพรรคภูมิใจไทย เอากัญชามาทำสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นพูดอย่างอื่นเราก็ไม่ฟังเขาเหมือนกัน ว่ากัญชาไม่ดีถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องนะครับไม่เคยก่อให้เกิดปัญหาใดๆในทางสังคม เวลามีเหตุการณ์อะไรต่างๆอยากจะเรียนเลยครับว่าทุกคนลุ้นว่าจะโยงเข้าไปว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ย มันเสพกัญชายังไงพยายามอย่างเต็มที่ครับเลี้ยวเท่าไหร่ก็ไม่เจอกัญชาครับแต่เจออย่างอื่นครับ เจอเหล้า เจอยาบ้าเจอยาเสพติดอื่นๆพยายามจะให้ถึงกัญชาให้ได้บางคนพูดถึงว่าเมื่อหกเดือนก่อนเคยมีประวัติสูบกัญชา มันออกออกไปทาง ออกไปทางฉี่ของเขาตั้งแต่ ห้าเดือนยี่สิบเก้าวันแล้วครับ นะครับไม่ถึงวันที่เขาก่อเหตุอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ พวกพรรคภูมิใจไทยอย่างเดียวพอออกไปก็เป็นเรื่องการเมืองครับผมผมเนี่ยวันนี้ตั้งใจมาจริงๆไม่ได้อยู่ในหมายเลยนะครับแต่พอกลับมาปุ๊บทราบว่าท่านยังอยู่กันเนี่ยผมก็รีบวิ่งเข้ามาวันนี้ผมลาราชการแล้วนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับผมลาเรียบร้อยสองวันผมลาเมื่อวานกับผมลาวันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวก็จะมีอีกว่าอ่ะนี่เวลาราชการแล้วมามาทำไมลาเรียบร้อย Long weekend สำหรับผมครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านได้ทั้งหลายได้มั่นใจในส่วนผมท่านมั่นใจตัวผมครับท่านช่วยทำให้พวกผมมั่นใจในตัวท่านเถอะครับนะครับแล้ว นโยบายนี้ นะครับจะ ผ่านไปด้วยความ ราบรื่นอย่างแน่นอน ทุกคนใช้โอกาสเขาหมดแล้วครับ จะ ตรึงไม่ให้พรรคภูมิใจไทยได้เกิด ก็ตรึงเรื่องกัญชาเพราะหายไปเป็นล้านเสียง นะครับแต่พอเที่ยวหน้าตรึงไม่ได้เพราะพวกท่านก็ยังให้ภูมิใจไทยเขากลับไปกลับเข้าไปทำกัญชากับพวกท่านเนี่ย เขาตรึงไม่ได้เขาก็ไปคิดเรื่องอื่นแล้วเขาไม่สนแล้ว ตอนนี้แหละภูมิใจไทยจะตรึงเขาเรื่องเรื่องของเขาบ้างล่ะนะครับ อย่างที่เรียนครับมีการยืนยันครับมีการพยายามของคนหลายคนที่บอกว่าขอให้คีปคนนี้เซฟคนนี้อย่าไปดำเนินคดีคนนี้อย่าไปห้ามคนนี้ เพราะให้เขาออกมาต่อต้านกัญชาจะได้ตรึงพรรคภูมิใจไทยเอาไว้ ช้าไปแล้วครับ นะครับช้าไปแล้วเพราะพรรคภูมิใจไทยทำเรื่องนี้มาสี่ปีแล้วและจะยังทำต่อไปจนให้มันประสบความสำเร็จนะครับผมขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งไม่พูดแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่มาโดยเฉพาะยิ่งท่านวิทยากรทุกท่านที่มาอยู่บน โต๊ะกลางตัวนี้นะครับท่านท่านท่านต่อสู้ผมเห็นตลอดเวลาด้วยความชื่นชมนะครับด้วยความเคารพนับถือนะครับแล้วก็ฝากขอให้ท่านได้ช่วยกันเป็น ขุนพลนะครับของพี่น้องประชาชนผู้เชื่อมั่นในกัญชาทางการแพทย์ต่อไปต่อสู้ไปครับชัยชนะอยู่แค่เอื้อมครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ นี่คือนี่คือเสียงของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลครับ สดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับวิทยากรท่านไหนอยากเพิ่มเติมอยากเสริมบ้างไหมครับ
ผมจะขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากผมทำกราฟิกมาแล้วก็ใช้การรณรงค์ของคุณไพศาลพืชมงคลนะครับซึ่งได้พูดมาหลายปีแล้วยังยืนหยัดบัดนี้หลักฐานชัดเจนมาก
อาจารย์มาเทพ
ก็คือที่ว่ากัญชามา ยาบ้าหมด ประเทศจะหายจน ประชาชนจะหายป่วย คนเฮงซวยจะขัดขวางครับ ก็เลยจะขออนุญาตนำป้ายนี้ให้เป็นที่ระลึกกับทางพรรคภูมิใจไทยนะครับ
กัญชงกัญชาเป็นของดี ถ้ามีหนูช่วยก็คงได้ใช้